ก็ร้านที่อยู่ใกล้ก็รีบไปก่อนเลยครับจะได้เสร็จก่อน เพราะเดี๋ยวคนก็ให้
สวัสดีค่ะร้านตัวแทนร้านสเต็กเจ้าคุณค่ะอยู่ในศูนย์อาหารนะคะ
พ่อแม่พี่น้องที่มาทาน และก็การันตีให้กับร้านค้าด้วย
วันนี้เรามีทั้งสเต็กหมูสเต็กไก่สเต็กเนื้อสเต็กป
ว่า เราได้ทำการตรวจ มือที่สัมผัสอาหาร
ลาแซลมอนและปลาดอลลี่ด้วยนะคะ
ให้พ่อค้าแม่ค้า
สนใจจะรับชิมเป็น สเต็กเรามีบริการทุกอย่าง
ทุกคนเลย รวมทั้งผู้เสิร์ฟผู้
ทุกอย่างเลยนะคะหรือว่าจะแวะมากินเฟรนช์ฟรายมากินไส้กรอกเฉยๆก็ยินดีนะคะ
ปรุงผู้เตรียมด้วย ทยอยกันไปนะครับจะได้เสร็จเร็วนะ
พร้อมเสิร์ฟมากเลยค่ะรับรองร้านเราอร่อยทุกสเต็กเลยค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ผลจะออก มันจะต้องใช้เวลา
ขอบคุณค่ะ
ในการ พักเชื้อเนี่ยนะครับ
ถ้ามางานกาชาดจะได้กินที่นี่
ประมาณสัก
แต่ถ้าพ้นจากงานกาชาดเจอกันได้ที่วัฒนานครแถวซอยไปรษณีย์ค่ะ
หนึ่งคืน ถ้าสีไม่เปลี่ยนก็สบายใจ ถ้าสีเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
วิธีทางการล้างมือเราก็จะมาสอนกันอีกแล้ว
เปิดทุกวันค่ะ
ล้างมือ7ขั้น
สภาพอากาศวันนี้ไม่อำนวยนะครับ ตกเปาะแปะเปาะแปะ ทำให้คนที่มาเที่ยวกาชาดน้อยลง คือแทบจะหาคนเดินยากนะครับ สังเกตดูว่ามันหลงเหลงหลงเหลง
2 วันเสียงหนูหายเลย
นั่งหาวเลย
อันเล็ก 160ค่ะ แต่ว่าที่เหลือ 150หมดเลย อันเล็กทำยาก
ต้นพร้านี่มันจะดีกว่า
ใช่ทนทานกว่าไม้ไผ่ค่ะแล้วก็ข้าวจะอุ่นนานค่ะ
ทนกว่าไหม อ๋อ
ถ้าไม้ไผ่นี่ใส่ไว้แป๊บนึงข้าวมันจะแห้งเย็นเร็ว แต่ตัวนี้มันจะ อุ่นนาน
อันนี้อะไรนะเขาใช้อะไรทำนะ
ต้นพร้า
ต้นพระ
แล้ว
มันเป็นยังไง
ทนแบบ
มันทนอยู่ใช่ไหมคะเหมือนหวายเลย
เหมือนหวายเลยอะค่ะใช่ ต้นมันจะคล้ายๆต้นที่
ประเภทต่อไปเป็นประเภทสวนหย่อมพืชผักสวน
เขามาทอเสื่อแต่ว่ามันจะแข็งแรงกว่า
อันนี้มันจะ
ครัว
ตัวมอด
นิ่มเนาะ
ตามแนวเศรษฐกิจพอ
ตัวอะไรมันกินไหม
ไม่ไม่ค่ะ
เพียง รางวัลชนะเลิศได้แก่
ไม่ กินค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอ
นิ่มนิ่ม
ค่ะ
อรัญประเทศค่ะ
ใช่ไม้ไผ่มันจะต้องไปลมควันก่อน
ใช่
ต้นพร้า
อันนี้จะทนทานแบบได้หลายปีมาก
เป็นหมู่บ้านทำเลยเหรอคะ
อันนี้มาจากหนองบัวลำพูค่ะพอดีกลับบ้านไปต่างจังหวัดก็เลยเอามาด้วย
อ๋อหนองบัวลำพู
ลำดับต่อไปค่ะ เป็นการแข่งขันการทำเมนูอาหารจากปลาส้มจากสำนักงานประมงจังหวัด
คล้ายๆไม้ไผ่เหมือนกันเนาะมอง
ใช่
สระแก้ว
ดู
ค่ะคล้ายๆหวายคล้ายๆคนเหมือนหวาย
ค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะได้แก่กลุ่มแฟนใหญ่ปลาตะเพียนอรัญประเทศค่ะ
สวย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 